สวัสดีครับ หลังจากที่เราคลิกลิงก์ไลน์เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราแคปหน้าจอโทรศัพท์นะครับ เอารูป คิว อาร์ Code นะครับ ไปที่ไลน์ส่วนตัวนะครับ กดตรงเพิ่มเพื่อนนะครับ กดตรง คิว อาร์ Code นะครับ เอารูปเมื่อกี้นะครับ มาสแกนนะครับ กดตรงลิงก์เลยนะครับ อันนี้เลือกตามระบบได้เลยนะครับ อันนี้ของผมเป็น Apple นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแอปนะครับ พอเราดาวน์โหลดแอปเสร็จนะครับ มากดตรงคำว่าบัญชีนะครับ กดสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เอารูป คิว อาร์ Code เมื่อกี้อีกทีนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ กดขอรับ โอ ที พี นะครับ ระบบจะส่งไปที่ข้อความของเบอร์โทรศัพท์ของเรานะมาแล้วนะครับ กดลงทะเบียนได้เลยนะครับสำหรับเบอร์นี้นะครับ เคยลงทะเบียนแล้วนะครับสำหรับคนใหม่ก็กดลงทะเบียนก็เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับ การลงทะเบียนแอป Droprich